ฝากนะครับท่านต้องทำครับฝากถึงรัฐบาลถ้าไม่ทำเสียของเลยครับเพราะเหลือเวลาเก็บเกี่ยวแค่สองอาทิตย์ ถึงข้าวจะอยู่ที่สิบเจ็ดบาทชาวนาก็ไม่ได้ประโยชน์ครับ วันนี้ท่านทำได้ท่านควรทำครับ ครับกับสวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับผมสสชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทยเกษตรวิสัยปทุมรัฐและก็อำเภอเมืองสวงนะครับวันนี้ขออนุญาตสื่อสารผ่านช่องทางนี้เป็นภาษากลาง นะครับที่ผมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือที่สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัย นะครับพาทุกท่านมาดูสถานการณ์ การรับซื้อข้าวเปลือกนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยข้าวเปลือกในทุ่งกุลาร้องไห้นะครับสองล้านไร่เนี่ยกำลัง เข้าสู่ช่วงที่ ช่วงที่ไฮไลท์นะครับเป็นช่วงที่ข้าวเปลือกออกเยอะมากช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ข้าวแก่จัดแล้วนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือศักยภาพในการรับซื้อ นะครับ แล้วก็ เรื่องของราคาทุกครั้งที่ราคาข้าวออกมาเยอะข้าวเปลือกออกมาเยอะผลที่ตามมานั่นก็คือราคามักจะตกต่ำนะครับตอนนี้ราคาเริ่มตกลงมาแล้วครับจากก่อนหน้านี้ สามสี่ วันเนี่ยราคาอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แต่มาวันนี้ครับราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ นะครับด้วยเหตุผลหนึ่งที่ราคาตกนั่นก็คือศักยภาพหรือสภาพคล่องของสหกรณ์หรือสถาบันเกษตร ของเกษตรกรต่างๆเนี่ยเริ่มขาดสภาพคล่องเงินหมดเอาง่ายๆซะนะครับตอนแรกเขามีความหวังว่าเขาจะได้รับ อานิสงส์จากมาตรการสินเชื่อชะลอการขายของรัฐบาลที่ผ่านนบขมาเมื่อวันที่แปดพฤศจิกาวงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน นะครับคาดว่าจะเข้าครม.เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกาที่ผ่านมา ถ้าผ่านครม.เมื่อวันที่สิบสองครับป่านนี้ราคาข้าวไม่ลงมาอยู่ที่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบหรอกครับราคาข้าวต้องอยู่ที่สิบสองบาทห้าสิบหรืออาจจะขึ้นไปที่สิบสามด้วยซ้ำเพราะสถาบันเหล่านี้เขามีศักยภาพในการซื้อข้าวนำตลาดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็จะทำให้เอกชนรายต่างๆที่ต้องการซื้อข้าวแข่งขันก็ต้องซื้อในราคาสูง แต่วันนี้มาตรการนั้น นะครับไม่ได้ถูกอนุมัติลงมาในการประชุมครม.ที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มั่นใจครับว่าวันที่สิบเก้าพฤศจิกาที่จะมาถึงวันอังคารหน้า จะมี มาตรการ สามสี่มาตรการที่นบขอนุมัติผ่านเข้าสู่การพิจารณาของครม.หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจึงอยากฝากครับ ฝากไปที่ครม.ฝากไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ ท่านต้องเข้าใจครับ ท่านต้องเข้าใจว่าข้าวณปัจจุบันนี้มันออกพร้อมกันภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนท่านยิ่งช้าทุกวัน นะครับจะมีข้าวทุกแสนตันแสนต่อตันหลายแสนตันออกสู่ตลาดชาวนาจะเสียโอกาส นะครับท่านต้องรีบนะครับถ้าวันที่สิบเก้าท่านยังพลาดดู ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเสียหายหมดเลยครับชาวนาก็จะขาดโอกาส นะครับท่านมีมาตรการออกมาท่านก็ไม่ได้ช่วยเหลือชาวนาเต็มที่นี่คือสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับนำเรียนผ่านช่องทางตรงนี้ไปยังรัฐบาลและก็ขอทำความเข้าใจให้พี่น้องได้รับทราบว่าทำไมผม ถึงต้องพูดบ่อยๆในเรื่องของมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเพราะประโยชน์มันคือตรงนี้ครับ แล้วในโอกาสต่อไปผมจะพูดเรื่องมาตรการช่วยเหลือมาตรการลดต้นทุนที่พี่น้องถามตลอดนั่นก็คือค่าช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ว่ากระทรวงเกษตรจะเอาอย่างไรกันแน่วันนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับติดตามไปด้วยกันฝากนะครับท่านต้องทำครับฝากถึงรัฐบาลถ้าไม่ทำเสียของเลยครับเพราะเหลือเวลาเก็บเกี่ยวแค่สองอาทิตย์ ถึงข้าวจะอยู่ที่สิบเจ็ดบาทชาวนาก็ไม่ได้ประโยชน์ครับ วันนี้ท่านทำได้ท่านควรทำครับฝากไปถึงรัฐบาลเป็นกำลังใจพี่น้องชาวนาทุกท่านครับขอบพระคุณครับ